นี่คือภาพสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งขณะนี้เผชิญกับเหตุน้ำท่วมใหญ่เป็นรอบที่ 3 ของปี ทางการได้ออกคำสั่งให้ประชาชนกว่า 50,000 คน อพยพออกจากบ้านพัก โดยฝนที่ตกหนักตลอด 4 วันทำให้บางพื้นที่ของรัฐต้องรับมวลน้ำปริมาณมหาศาล เทียบเท่ากับฝนตก 8 เดือน ถนนถูกตัดขาด บ้านเรือนหลายหลังจมอยู่ใต้บาดาล ขณะที่ประชาชนกว่า 19,000 หลังคาเรือนขาดแคลนไฟฟ้าใช้ แม้พยากรณ์อากาศจะระบุว่าฝนจะเริ่มซาลงในวันนี้ 5 กรกฎาคม แต่คาดว่าจะยังมีลมกระโชกแรง ซึ่งอาจทำให้ต้นไม้หักโค่นหรือสายไฟพังตกลงมาได้ ตลอดคืนที่ผ่านมาทีมกู้ภัยได้เข้าช่วยเหลือประชาชนแล้วกว่า 20 ครั้ง
We are now facing dangers on multiple fronts: flash flooding, riverine flooding, and coastal erosion. So if you live anywhere between Newcastle and Batemans Bay, please don't be caught unaware by the current weather situation. This is a life-threatening emergency situation.
รัฐบาลกลางได้ประกาศเขตภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วใน 23 พื้นที่ ซึ่งจะปูทางสู่การส่งมอบเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยต่อไป ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าสถานการณ์อุทกภัยในซิดนีย์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ รวมถึงปรากฏการณ์ลานีญา ซึ่งในออสเตรเลียนั้นจะทำให้เกิดฝนตกหนักมากกว่าปกติ เกิดพายุไซโคลนถี่ขึ้น และอากาศเย็นขึ้นในช่วงกลางวันเฉพาะในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อุทกภัยได้ฆ่าชีวิตชาวออสเตรเลียไปแล้วกว่า 20 ราย สิ่งที่เกิดขึ้นตอกย้ำให้เห็นว่าปัญหาสภาวะโลกรวนได้ส่งผลกระทบต่อชีวิต และทรัพย์สินของมนุษย์อย่างมหาศาล ซึ่งเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างเร่งด่วน เพราะเมื่อถึงเวลาที่ธรรมชาติเอาคืน มนุษย์ตัวเล็กๆ คงไม่อาจต่อกรได้